สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าพิธีกรรมโบราณอย่างวันลบมลทินเนี่ยมันมีความหมายอะไรที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับแนวคิดที่บอกว่านี่ไม่ใช่แค่พิธี แต่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของจักรวาลเลยทีเดียว ที่จะนำทางเราไปสู่การพิพากษาครั้งสุดท้ายครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าการฟื้นคืนชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเอาชนะความตายธรรมดาธรรมดาหรอครับ จะเป็นยังไงถ้ามันคือหลักฐานชิ้นเอก ในการพิจารณาคดีที่ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาลเลยทีเดียว นี่แหละครับคำถามสำคัญที่จะเป็นจุดเริ่มต้นการสำรวจของเราในวันนี้ เอาละครับ แผนการเดินทางของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะเริ่มจากต้นตอของปัญหาก่อนเลย คือเรื่องของบาป ธรรมบัญญัติแล้วก็ความตาย จากนั้นเราจะไปดูว่าการฟื้นคืนชีวิตเนี่ยมันกลายมาเป็นข้อพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดได้ยังไง แล้วเราจะมาถอดรหัสกันครับว่า พิธีกรรมโบราณที่เป็นเหมือนเงา มันเชื่อมโยงกับความจริงในอนาคตยังไงบ้าง เราจะไล่เรียงกระบวนการลบมลทินไปทีละขั้น จนไปถึงบทสรุปสุดท้าย นั่นก็คือการพิพากษาแล้วก็การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลย บาปธรรมบัญญัติและความตาย มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ต้นตอความขัดแย้งพื้นฐานของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ตามเนื้อหาที่เรากำลังดูกันอยู่นี้นะครับคำว่าบาปเนี่ยความหมายของมันก็คือการละเมิดธรรมบัญญัติของพระเจ้า ซึ่งมันไม่ใช่แค่การทำผิดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่เขามองว่านี่แหละคือรากเหง้าของความขัดแย้งทั้งหมดในจักรวาลเลย มันมีข้อความสำคัญในพระคัมภีร์ที่น่าสนใจมากครับ ที่บอกไว้ว่า เหล็กในของความตายคือบาป และฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติ โห ฟังดูแล้วมันเหมือนกับว่าสามสิ่งนี้เนี่ยมันผูกติดกันเป็นโซ่ตรวนที่แบบตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นเหมือนกฎเกณฑ์สำคัญของจักรวาลไปเลยครับว่า ความตายเนี่ยมันมีอำนาจยึดเกาะอยู่กับบาปได้เท่านั้น พูดง่ายๆก็คือถ้าจะทำลายอำนาจของความตายให้สิ้นซากได้เนี่ยสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องปราศจากบาปโดยสิ้นเชิง ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวครับ แล้วทีนี้ทางออกจากปัญหานี้คืออะไรล่ะ เนื้อหาที่เรากำลังศึกษากันอยู่เนี่ยเขาชี้ไปที่คำตอบเดียวเลยครับ นั่นก็คือการฟื้นคืนชีวิต ซึ่งถูกนำเสนอในฐานะหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดเลยครับ คือตรรกะของมันเป็นแบบนี้นะครับ ลองตามไปทีละขั้นนะ ขั้นแรกเลยคือ ต้องมีชีวิตที่ไร้บาปอย่างสมบูรณ์แบบ ยึดมั่นในธรรมบัญญัติทุกข้อ ขั้นที่ สอง ก็คือต้องเผชิญกับความตายทางร่างกายจริง ๆ ขั้นที่ สาม เมื่อไม่มีบาปแล้วเนี่ย ความตายก็ไม่มีอำนาจอะไรจะมายึดเหนี่ยวไว้ได้อีกต่อไป และผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ การฟื้นคืนชีวิต ซึ่งเนี่ยแหละครับคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นความจริง และสามารถปฏิบัติตามได้จริง ๆ ที่น่าสนใจก็คือ ตามแนวคิดนี้นะครับ ข้อพิสูจน์นี้ไม่ได้มาจากพระเยซูแค่พระองค์เดียว แต่ยังรวมไปถึงเหล่าพยานผู้พลีชีพเพื่อความเชื่อด้วย เขาเชื่อว่าการฟื้นคืนชีวิตของคนกลุ่มนี้ในอนาคตเนี่ยแหละ จะเป็นเหมือนการตอกย้ำและสถาปนาธรรมบัญญัติ ให้กลายเป็นมาตรฐานสูงสุดสำหรับการพิพากษามนุษย์ทุกคนในท้ายที่สุด และจุดที่แบบน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือการตีความจากพระธรรมวิวรณ์ตรงนี้แหละครับ มันเหมือนกับบอกเป็นนัยว่าการพิพากษาครั้งสุดท้ายเนี่ยกำลังรออยู่ รอให้จำนวนของพยานผู้พลีชีพเนี่ยมันครบตามที่ถูกกำหนดเอาไว้เสียก่อน ยังไม่ถึงเวลาจนกว่าจะครบจำนวนนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อเลยว่า แล้วพิธีกรรมโบราณที่ว่าเนี่ยมันกลายมาเป็นแผนที่สำหรับเหตุการณ์ในอนาคตเหล่านี้ได้ยังไง และนี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ คือเขาเสนอให้เรามองภาพแบบนี้ พิธีกรรมวันลบมลทินในสมัยโบราณที่บันทึกไว้ในหนังสือเลวีนิติเนี่ย มันเป็นเหมือนเงา หรือพิมพ์เขียวเท่านั้นเองครับ ส่วนความเป็นจริง หรือถ้าเปรียบเทียบก็คือตัวอาคารที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็คือเหตุการณ์ระดับจักรวาลที่จะเกิดขึ้นจริง ๆ ในยุคสุดท้าย ตามที่บันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์นั่นเองครับ โอเค ในเมื่อเรามีพิมพ์เขียวอยู่ในมือแล้ว ทีนี้เรามาลองถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าแต่ละขั้นตอนของมันเนี่ย มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ในอนาคตยังไงบ้าง โอ้โห สไลด์นี้คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเห็นการจับคู่ที่มันแบบน่าทึ่งมากระหว่างพิธีกรรมโบราณ กับคำพยากรณ์ในอนาคตนะครับ ดูนะครับ เริ่มจากอย่างแรก การถวายเครื่องหอม อันนี้เทียบได้กับการเปิดตราดวงที่ เจ็ด และแตรทั้ง เจ็ด เลย ต่อมาการชำระสถานศักดิ์สิทธิ์มันไปสอดคล้องกับภัยพิบัติทั้ง เจ็ด ประการพอดี จากนั้นการชำระแท่นบูชาก็คือภาพของการพิพากษากองทัพของสัตว์ร้าย และสุดท้ายเลย แพะรับบาปที่ถูกปล่อยเข้าไปในถิ่นทุรกันดารมันก็คือภาพของการที่ซาตานจะถูกจับไปจองจำนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่ามันเชื่อมโยงกันเป๊ะๆเลย เราเห็นกระบวนการทั้งหมดแล้วนะครับ แต่เป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดนี้ ตามการตีความนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ตามมุมมองนี้นะครับการลบมลทินครั้งสุดท้ายเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าแค่การให้อภัยบาปนะครับแต่มันคือการถอนรากถอนโคนเลย คือการกำจัดความเป็นไปได้ที่จะเกิดบาปขึ้นอีกให้หมดไปจากจักรวาลเลยครับเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักและความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าให้ทั้งจักรวาลได้ประจักษ์ เป้าหมายสูงสุดที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าความสมบูรณ์แบบของเจตจำนงเสรีครับ มันคือสภาวะที่สรรพสิ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยได้เห็นความจริงของธรรมบัญญัติด้วยตาตัวเองแล้ว และสามารถที่จะรักพระเจ้าได้โดยที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆอีกต่อไป ซึ่งมันก็จะทำให้การกบฏในอนาคตเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกเลย งั้นเรามาสรุปผลลัพธ์สุดท้ายของกระบวนการที่ยิ่งใหญ่นี้กันหน่อยนะครับ หนึ่ง. ธรรมบัญญัติได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริงและยุติธรรม สอง. ผู้ไม่กลับใจก็ถูกพิพากษาไป สาม. สวรรค์และสรรพสิ่งทั้งหมดถูกชำระให้บริสุทธิ์จากผลกระทบของบาป สี่. ซาตานที่เป็นต้นตอของบาปก็ถูกจองจำ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเจตจำนงเสรีของทุกชีวิตก็สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตามแนวคิดนี้นะครับ จุดประสงค์ของการพิพากษาเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่การทำลายล้าง แต่คือการทำให้เจตจำนงเสรีของทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ แล้วเรื่องนี้มันอาจจะมีความหมายยังไง กับความเข้าใจเรื่องความยุติธรรมของเราในปัจจุบันบ้าง นี่คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้พวกเราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ